ตลาดสดเช้าๆนะคะ คือเขาบอกว่า
นี่ไงนี่ก็ขอป่าเมืองกัน
ใช่เขาป่าเหมือนกับที่เขาเอาไปกินอะไรวันแล้วคือเป็นแบบนี้เลยยาวๆปลาดุกนะคะปลาดุกฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้
นี่ฝันนี่บัวแล้วนะคะ
ใช่ฝั่งนี้มาจากเมื่อวานนี่คือมันจะแค่เป็นตุ่มๆเนาะ
ใช่มาไม่เยอะแบบนี้ค่ะ
อบูดาดาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำฝนคนดอยค่ะ ตอนนี้น้ำฝนก็ยังอยู่ที่รัสเซียนะคะเช้านี้เนี่ยน้ำฝนจะพาทุกท่านนะคะ เราจะไปเดินตลาดกันนะคะ ตลาดอะไรไม่รู้ ให้น้ำฝนตื่นตั้งแต่ตีสี่กว่านะคะ ตอนนี้ก็ปาไปตีห้าแล้วเขาบอกเอ่อพี่โมบอกว่าถ้าเกิดว่าจะไปเดินตลาดใหญ่สุดในรัสเซียหรือว่าตลาดที่มีของขายเยอะในตลาดสุดอะต้องตื่นแต่เช้าๆตีห้าก็คือต้องไปแล้วนะคะ ต้องไปถึงที่นู่นแล้วเขาบอกจะมีของป่าของอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเนี้ยน้องฝนก็เลยจะไปดูว่ามันมีจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงทำไมตลาดมันมีแต่เช้าขนาดนี้เนาะก็เดี๋ยวติดตามไปรู้พร้อมกันนะคะ ข้างนอกเนี่ยยังมืดอยู่นะคะยังไม่ได้สว่างมากเนาะก็ไปเราไปกันเลยไปลุยไปเดินตลาดไปเปรียบประเทศไทยกับเออไม่ใช่ตลาดในประเทศไทยกับตลาดในรัสเซียมันจะเป็นยังไงเนาะมันจะใหญ่หรือไม่ใหญ่นะคะไปไปกันเลยเจ้า บรรยากาศตอนนี้ก็คือตีห้าพอดีเลยนะคะ น้องฝนก็จะต้องเดินลงไปเดินด้วยกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือยังไม่มีคนเลยอ่ะมันก็พอเดินได้อยู่นะ แล้วบรรยากาศช่วงเช้านี่คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตอนกลางคืนคือมันก็จะมืดอย่างนี้เนาะเช้าๆก็บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในตลาดนะคะ เงียบสงบมากเลยนะคะ ก็ยังไม่มีคนออกมาทันมาเดินถนนนะ น้อยมากนะคะ มีแต่เราสามคนที่มาเดินถนนกันตอนนี้ก็ตีห้าเนาะก็รถราก็น้อยนะคะ ที่วิ่งอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเราดูประมาณหกโมงนะ โอ้โห ที่เนี่ยแหละรถเยอะมากนะ ข้อเสียของน้องก็น้องฝนอะคือมันมืดไง มันก็เลยทำให้มองไม่ค่อยอะไรเห็นอะ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสว่างนะคะ
ใช่ ค่ะต่างๆเยอะอะมันจะไม่ค่อยสว่างอะ มันมืดไปนิดนึงอะค่ะ โอ้โห อันนี้จะเป็นแต่พ่อค้าคนกลางแล้วเนาะที่มารับอะตอนเนี้ย ตลาดสดเช้าๆนะคะ เป็นตลาดปิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะรถเยอะมาก แล้วก็แบบเดินระวังระวังดีๆนะคะ มันจะมีของป่าไหมก็ยังไม่เจอของป่าส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่อ่าผักอะไรมากกว่า แล้วก็บางส่วนเขาก็คือขายไปหมดแล้วว่า เขาของกลับบ้านไปหมดแล้วคือเรามาเดินตลาดน่าจะใสหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะลองถามราคานิดๆหน่อยๆดูนะคะว่า ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะตลาดมันยาวจริงๆอ่ะ ยาวมาก ไม่รู้ว่าโซนขายพวกของอ่าปลาอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะนี่ตลาดสดบรรยากาศคือเป็นแบบนี้เลยยาวๆ โอ้ผลไม้ก็มีอะไรต่างๆเยอะแยะเลย อันนี้คือจะเป็นผักอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ มันจะเหมือนคล้ายๆเป็นตอนนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่พ่อค้าคนกลางอย่างเนี้ยมารับไปเขาก็จะใส่ในรถอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาไปเร่ขายตามหมู่บ้านอย่างเนี้ยค่ะ โอ้โห จราจรติดขัด <laughs> อันนี้รถเล่นขายทั้งนั้นเลยเนาะเพื่อที่เขาจะเอาไปขาย ก็จะเป็นสองฝั่งก็จะเป็นถาดอะไรแบบนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะคะผักต่างๆอย่างนี้ โอ้ เยอะอยู่นะเขาขายของอ่ะ มันก็จะนี่เนาะไปเรายังไปไม่ได้ ก็รออีกหน่อยนะคะ ใช่ ส่วนใหญ่มันจะมีมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เยอะไงที่เขาจะเอาไปขายในหมู่บ้าน แล้วก็ผักที่นี่เนี่ยไม่รู้ว่า แพงด้วยหรือเปล่าหรือว่าเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ ที่นี่เข้ามาจ่ายตลาดเนี่ยเช้ามากๆเลยนะคะ โอ้ยระวังนะ ระวังระวังระวัง เช้ามาจริงๆ ต้องแบบ เดินเป็นอ่ะ ถ้าเดินไม่เป็นนี่คือไม่ได้ไปแล้วอ่ะ โอ้อันนี้ก็คือจะเป็นของที่ข้าวเม่าหรือเปล่าอันนี้ข้าวอะไรนะล่ะค่ะเขาดูซิ
เบียร์บาแล้วบอย
ตามบอกตามบอก
ฮะ
ตามบอก เท่าไหร่เหรอ
แต่โแต่ชอบไปเล่าแหละ
ต้องถูกคนค่ะ
ซาโทเนอร์พา
สามถุงหนึ่งพัน เดี๋ยวเราซื้อไปสามถุงเนาะสามถุงหนึ่งพันนะคะ เพราะว่าเราอยากกินข้าวเม่ามัน <coughs> มันไม่ใช่ข้าวเม่าอ่ะเขาเรียกว่าเป็นข้าว อะไรนะ น้องฝนจำไม่ได้อ่ะหนึ่งพันใช่ไหมมีแบงค์พันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่นี่นี่ มีแบงค์พันอยู่นะคะ ที่นี่น้องฝนจ่ายเงินเนี่ย ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
หนึ่งพัน
นาเราเวลาเป็นขอป่าในเขาเวสาตีไหมคะที่เขาเขาเรียกเป็น
โอ้อาตานี่เดินมายาวเลย
သားလားဟုတ်ကဲသားတယ်လား
เนื้ออะไร
เนื้อวัวเนื้ออะไรต่าง
โอ้อาเมตาเนี่ยหนูไม่
အမဲသားတွေကဈေးထဲမှာရောင်းတာ
ๆอ๋อ
ဟိုးဒီအောက်ကနေဆင်းသွားပြီးဈေးထဲဝင်
อ๋อ
นี่จะเป็นอีกโซนหนึ่ง
โอเคไป เดี๋ยวเราจะเดินข้างหน้าอีกนิดหน่อยนะคะเพราะว่าจะสู่ตลาดแล้วตัวเนี้ยแล้วก็เริ่มสว่างแล้วแล้วก็จะมีชาวบ้านที่เขามาเดินแล้วนะคะ โอ้ขอไข่เต็มส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น รถที่เขาจะเล่นขายของอุ้ยมีบุด้วยนะเนี่ย ค่ะ มีบุมีอะไรอันนี้คือน่าจะสุดแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องจะจะต้องไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตลาดบ้านๆส่วนใหญ่ตลาดปิด น้องฝนรู้แล้วที่นี่ก็คือตลาดปิดนะคะเนี่ย อุ้ยผักกาดดองเน่าก็มีไม่ใช่ผักกาดดองเน่าสิขออะไรต่างๆเยอะ โอ้อันนี้จะเป็นปลา อุ้ยปลาก็มีอ่ะ ปลาใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้ไม่เคยเห็นเลยปลาใหญ่ใหญ่แบบนี้ก็มี อันนี้เขาน่าจะหามาขายเองนะคะจากปลาธรรมชาติหรือว่าปลาห้วยอะไรต่างๆอย่างเนี้ย ไป อ๋อโซนข้างในนี่น่าจะเป็นโซนเนี่ยที่เขาจะขายเนื้ออะไรต่างๆอย่างนี้นะคะก็ที่นี่ก็มีหลายชนเผ่านะคะที่อยู่ด้วยกันเนาะ ของแห้งอันนี้จะเป็นของแห้งของฝาดอะไรอย่างนี้
นี่ไงขนมปัง
ยังมอเม
ของฝาดอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อขนมเหรอ
อาบัวดาบาเล
好了，
ขนมเหรอ
打可不
อ๋อซาโลยาล่ะ
啊，
กินได้ไหม
三千的要得，我那都要赔下的嘛，
โอ้ยจับดูได้ไหม
嗯，不赔下的嘛嘞，
อ๋อ
กินไม่ได้เหรอ
กี่ก็ได้
赔下的嘛，阿达可能老板赔下的嘛，
มันเป็นยังไงอ่ะ
กี่ก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาจะไปไหว้ที่อัน
อ๋อ
啊，
เนี้ย
都有来可能老板的，
อ๋อเขาจะเอาไปไหว้พระเขาไหว้
哎哎。
ใช่ค่ะ
พระกันอย่างเนี้ยค่ะขอบคุณค่ะ
จีสุเวนเนาะ
啊，阿达和有的要拿的哇都，
ขอบคุณค่ะ
พอเดยุติยามาล่ะ
呃，有的要自个有的嘞，啊哈哈
พอเด
<laughs> ค่ะ
哈。
เขาบอกว่าอะไรโซนนี้
เขาบอกว่ามาจากฝั่งนู้นเหรออย่างเนี้ย
อ๋อ
เห็นเขาพูดภาษาไทยอยู่แบบนี้ไง
อ๋อ เมื่อกี้ตลาดสดเนี่ยก็ตลาดสดอีกที่หนึ่งแต่ที่นี่ก็คือจะเป็นอ่าให้กับชาวบ้านอะไรประมาณนี้ที่สามารถซื้อได้อะไรง่ายๆอะไรอย่างเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยจะต้องซื้อแบบเวลาซื้อก็คือต้องซื้อเยอะมากเลยอ่ะโอ้นี่ไงที่เมื่อกี้เราเห็นน่ะโอ้ของกินเยอะเลยอ่ะไม่เคยเห็นก็มีเคยเห็นก็มีแต่ก็คือมาจากคล้ายๆกันหมด Yeah โอ้โหที่นี่จะเป็นเขาขายปลาเนี่ยตลาดสดก็คือจะเป็นเนื้อแบบนี้นะอุ้ยใหญ่มากโอ้โห
မေဘာလို့ရှင် လဲမေကြည့်လဲဘာရှာ လဲ
มันก็จะมีของกินอะไรต่างๆอย่างนี้ก็คือตลาดสดแต่ว่าโซนจะเป็นเนื้ออันนี้จะเป็นโซนตลาดเนื้อหมูอะไรอย่างนี้นะคะโอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนอะ <laughs> คือมันจะตื่นเต้นหน่อยนิดนึงนะคะกุ้งหมึกอะไรก็ยังมีอยู่นะคะฝั่งนี้เนาะไม่รู้ว่ากิโลละเท่าไหร่กันนะคะเนื้อหมูฝั่งนี้นี่หรือว่าปลาอะไรต่างๆเนี่ยไม่รู้เลยว่ากิโลเท่าไหร่อุ้ยมันจะมีปลาเล็กแล้วก็ปลาใหญ่ปลาอะไรไม่รู้อ๋อปลาเล็กๆก็มีปลาดุกก็ยังมีอยู่นะคะปลาดุกปลาอะไรก็มีหมดเลยเพราะปลาไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาแล้วก็ตลาดเพิ่มมาวางขายของกันสองคนก็เดินดูว่าจะพาเราไปเดินที่ไหนหมดหรือยังตลาด
หมดแล้วเดินไปลงไปนี่ไหม
เอาได้อยู่ไป
แต่ว่าข้าบนเมื่อคืนเราก็ไปแล้ว
ไม่ใช่เมื่อคืนไปเราไม่มีอะไรเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้คือหมูแดดเดียวเขาว่าเป็นหมูอะไรหมูหรือว่ามันจะเป็นอะไรอันนี้น่าจะเป็นเนื้อ
အာတစ်ဆယ် လောက်လေးတောင်ပါ
เนื้อเนาะ ใช่ไหม
ဒီလေးပါရင်လေ
แล้วแบบสนะเป็นเนื้อมาเลยก็เป็นใช่ไหม
อาม่าเบียร์บาอาตาแหละ
အဲ့မဲလား
โอ้
อ๋อ
เนื้อวัว
อ๋อใช่แล้วอันนี้จะเป็นเนื้อวัวอันนี้ก็เนื้อวัวเลยอันนี้เนื้ออะไรอ่ะ
စိတ် သားကြောက်
อันนี้ก็เนื้อวัวเหมือนกัน
อ๋อเนื้อวัวหมดเลยนะคะไม่รู้ว่ากิโลเท่าไหร่เนาะ
แต่กิโลโตไปแล้วแหละ
အဲ့တပိတ်တောင်လေးတောင်ရှစ်ထောင်
อ๋อ
แต่ไปแต่
ค่ะ
เนื้อขี้
หนึ่งขีดละพัน
ใช่
ขีดละพันเลย
เนื้อขี้
ขอบคุณค่ะ
สี่มือ เนื้อขี้สี่มือ
หนึ่งขีดสี่มือ
ใช่
โอ้เยอะจังไม่ใช่สิเยอะมันเขาเรียกว่าแพงมากเลยหนึ่งขีดละสี่หมื่นเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นปลามันจะไม่มีสัตว์ป่าเขาป่าหมูป่าอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ
ไปขอแห้ง ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาใหญ่ๆเหมือนบ้านเราที่น้องฝนเคยไปเดินในที่ตลาดเมืองศาสตร์ตรงนั้นแหละมันไม่มีแล้วที่แบบว่าขอป่ากระรอกอะไรต่างๆอย่างนี้ไม่มีแล้วนะคะก็จะเป็นอยู่แค่นี้แหละค่ะเช้านี้ จะเป็นปลาดุกนะคะปลาดุกฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้โอ้ปลาดุกใหญ่มากนี่เนี่ย เขาก็จะเป็นปลาที่เอาไปขายอย่างนี้นะคะปลาเล็กๆก็มีอันนี้เนี่ย ปลาซิวปลาซิวเนาะ
ใช่ปลาช่อน
ใช่กิโลละเท่าไหร่ไม่รู้ว่าฝั่งนี้เนี่ย
อาม่าดื่มไหมคะแต่กิโลไปแล้วแหละ ฮะ
อ๋อ
ปลาสองตัวอย่างอ๋อหนึ่งตัวสามร้อย
อ๋อหนึ่งตัวสามร้อยขอบคุณค่ะไป
สู้ๆนะ
เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะไปดูข้างหน้าอีกหน่อย โอ้ผลไม้ป่าก็มีผลไม้ใหญ่มากนี่ไงมะนาวที่น้องฝนชอบไปถ่ายให้ดูมันจะเป็นแบบเนี้ยใหญ่ใหญ่แล้วก็จะมีแตนดอก แล้วก็เขาป่าไม่มีเลยก็จะเป็นผักป่าอะไรประมาณนี้นะคะก็หมดแล้ว ไป เช้าแล้วอ่ะ <laughs> เช้าแล้วก็วุ่นวายเลยอ่ะ <laughs> หมดแล้วเขาปิดแล้ว เขาปิดหมดแล้ว ปิดจบตลาดเช้าแล้วเช้านี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้าเรามองไม่เห็น เมื่อเช้าเนี่ยไม่ค่อยเห็นตอนนี้คือเห็นแล้ว ก็ดูแล้วฝั่งนี้เนี่ยมันยังไม่มีของป่าสัตว์ป่าอะไรที่มาขายนะก็จะเป็นแต่หาดที่เขาขาย อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ตลาดจะเช้ามากแล้วที่นี่ก็ราคาถูกด้วยมันจะเป็นขายปลีกแต่เนี่ยราคาก็จะไม่แพงมากอย่างนี้นะคะเขาก็เลยทำให้มีตลาดเช้าแล้วก็จะมีคนมาเดินเยอะด้วยแล้วก็จะมีพ่อค้าโคกันแล้วก็ ที่คนที่เขาเปิดร้านอาหารต่างๆอย่างเนี้ยเขาก็จะมาซื้อที่นี่ส่วนมากเขาก็บอกว่ามาจากใน ที่เขาปลูกเองเอามาขายเองอะไรต่างๆเนาะแล้วก็บางที่เขาก็รับมาจากที่อื่นต่ออะไรอย่างเนี้ย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วอะตีห้าก็คือ อันนี้ไปหมดแล้วอะ <laughs> คือเขาเสร็จแล้วอะคือเขาเตรียมที่จะเอาไปขายในหมู่บ้านอื่นแล้วอะ สุดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะคะเราก็มาเดินตลาดก็หมดแล้วก็คือมาจะมีน้องฝนดูแล้วมาจะมีขออ่าขอป่าเนี่ยไม่มีส่วนใหญ่มันก็จะมีแต่หาดอะไรต่างๆที่เหมือนบ้านเรานะคะซึ่งตลาดสดตลาดนี่เนี่ยชื่อว่าอะไร อะไรนะ
ตลาดลาซิโอ
อ๋อตลาดลาเซียวตลาดใหญ่ที่สุดในที่นี่ลาเซียวก็จะเป็นจุดนี้นะคะก็ห่างจากที่น้องฝนพาโรงแรมเนี่ยไม่ไกลสามารถเดินมาได้ใกล้ๆน่าจะเป็นช่วงช่วงหน้าฝนมากเขาก็เลยไม่มีของป่าเนาะ
ใช่ ใช่ อะ ใช่ค่ะ
น่ามาต้องไปช่วงหน้าแล้งน่ะถึงมันจะมีของป่าเขาไปยิงป่ากันช่วงนี้เขาก็น่าจะไป ทำนากับชาวบ้านเนาะคนบนดอยที่อยู่บนดอยอะไรก็มาขายของเนาะมาขายแล้วก็พอเขาขายได้เขาก็จะซื้อเนื้อปลาอะไรก็ขึ้นไปบ้านอะไรอย่างนี้เนาะของที่นี่ก็คือมันก็ราคานี่คือพอๆกันจะไม่ต่างจากบ้านเราค่ะ
ใช่ค่ะ
เราก็ได้น้ำฝนได้กระเป๋าไทยใหญ่แล้วก็ได้กินข้าวเม่าด้วยนะคะข้าวเม่าฝั่งนี้ก็มีหลายๆสีเลยแล้วก็จะระวังหน่อยนิดนึงเพราะว่ารถฝั่งเนี้ยมันจะ <laughs> มันไม่มีไฟแดงอ่ะแล้วคือมันจะวุ่นวายเหมือนวุ่นวายประมาณเนี้ยแหละอยากลองกิน เค เอฟ ซี มากเลยไม่รู้ฝั่งนี้เป็นยังไงอ่ะมันจะอร่อยเหมือนฝั่งไทยหรือเปล่าคิดถึงเมืองไทยแล้วนะน้องฝนมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะในพม่าเนาะอยากกินอาหารไทยแล้ว <laughs> อยากกลับบ้านก็พยายามจะเก็บเกี่ยวเรื่องราวให้ได้มากที่สุดในฝันนี้นะคะเนาะไปเดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกี่โมงแล้วตอนนี้จะหกโมงแล้วเออใช่จะหกโมงแล้วที่โรงแรมเขาจะให้กินข้าวช่วงประมาณ
เจ็ดโมงถึงเก้าโมง
ใช่เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเราต้องไปรอก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาร้านยาก่อนไม่รู้ว่าเปิดหรือยังแถวเนี้ยเมื่อเช้าที่เราเดินมาเนี่ยร้านยายังไม่เปิดนะคะเพราะว่าน้องนารานี่คือหน้าเริ่มจะบวมขึ้นมาแล้วก็มันจะเป็นตุ่มอ่ะไม่รู้ว่ามันจะเกิดจากอะไรหรือว่าแพ้อะไรที่ไหนไม่รู้เดี๋ยวจะไปถามเขาว่าร้านยาเนี่ยเขาจะเปิดกี่โมงแล้วก็ร้านยาที่ดีที่สุดในรัสเซียเนี่ยต้องไปร้านไหนอะไรอย่างนี้เนาะไปเดี๋ยวไปดูกันค่ะหลังจากที่อะไรนะช่วงเช้าๆใช่ไหมที่พ่อค้าคนกลางหรือว่าคนที่อ่าเอาไปขายต่อเนี่ยเข้ามาซื้อเสร็จแล้วก็จะมีชาวบ้านที่เขาเดินมาซื้อของกินอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือจะมีพ่อค้าคนกลางมาซื้อก่อนแต่แล้วก็จะมีชาวบ้านเขาก็ตื่นขึ้นมามาใส่ตลาดอันนี้จะเป็นตลาดใหญ่สุดแล้วนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะก็คือจะไม่ค่อยเจอของป่าอะไรรอบนี้ถ้าไปวัดพระเนี่ยเขาไม่รู้ว่ามาขายหรือเปล่านะ
啊，我就做这里，
เนี่ย
差不多也有。
อันนี้เราก็เจอร้านยาแต่ว่าร้านยาที่นี่มาจะไม่เปิดนะคะ ดูน้องเขาแบบ น่ารักเธอ
<laughs> นี่ฝันนี่บัวแล้วนะคะ
ใช่ฝันนี้มาจากเมื่อวานนี่คือมันจะแค่เป็นตุ่มๆเนาะ
ใช่มาไม่เยอะแบบนี้ค่ะ
เออไม่รู้ว่าเราไป โดนอะไรหรือเปล่ามันไม่ใช่ว่าโดนเนาะ
ใช่
คือเมื่อวานน้องเขาน้องนาราน่ะก็เปิดลมแรงแล้วใช่ไหมแล้วก็ลุกไปนอนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลุกไปนอนแล้วน่าจะมีหนอนหรือว่าน่าจะมีแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
เธอ
เดี๋ยวไป
น่าจะมีสักอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้เขาแบบอันนี้อ่ะมันแพ้อ่ะหรือว่าสบู่หรือว่าครีมอะไรที่ได้ใช้ไหม
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ครีมสบู่
สบู่ก็ ใช้ปกตินะใช่ที่บ้านก็ใช้ไม่เห็นเป็นไรเลย
น้ำก็ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ
ใช่
แล้วมันจะเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เราก็บอกไม่ถูกเลย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหานี่ก่อนเพราะว่าเขาให้แค่คาราไมไงเขาคิดว่าคานอย่างเนี้ยแต่ที่จริงไม่ใช่เช้านี้คือบวม อากาศบวม ฝั่งนี้ก็ยังมีมัสยิดอยู่นะคะนี่มัสยิดมัสเขาเรียกมัสยิดหรือว่า อ่าฮิดูเนาะ มา <laughs> ไม่ใช่ฮิดูสิมาแบบเป็นใช่ใช่มัสยิดเนี่ยแหละก็สวยมากเลยนะคะบรรยากาศที่นี่ก็คืออ่าเขาจะขายแค่ช่วงกลางคืนนะคะไม่ใช่สิช่วงประมาณตอนตีสี่ตีห้าถ้าเกิดว่าขายไม่หมดเนี่ยเขาก็จะเอากลับบ้านแล้วว่าไม่ขายแล้ว ก็จัดไปแบบนี้เลยค่ะนี่กับ ฝั่งนู้นก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ส่วนใหญ่รถที่นี่เขาก็จะใช้ รถสามล้อเยอะกว่ารถปกติทั่วไปนี่โอ้โห ดูดิ เต็มรถเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นอ่ะเอารถโยโอ้โห เต็มไปหมดเลยอ่ะที่เขาใส่ของกินไว้อ่ะ หลังจากที่เราไปเดินตลาดกลับมานะคะเราก็จะมากินข้าวในโรงแรมนะคะเนื่องจากว่าในโรงแรมเนี่ยมีอาหารเช้าให้เรากินนะคะเราก็เลยจะกินในโรงแรมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมานะคะไปพี่ชัยเนี่ยลงไปก่อนแล้วเพราะว่าพี่ชัยหิวข้าวอ่ะดูแล้วน่าจะประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องครัวในโรงแรมที่นี่กันว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะช่วงเช้าๆก็นี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็จะมี ขนมปังหรือว่าของว่างก็ได้นะคะก็มีขนมปังแล้วก็มีกับข้าวนะคะนี่เนี่ยจะเป็นข้าวต้มเนาะหรือว่า ข้าวต้มแล้วก็มีไข่ดาวแล้วก็ผัดผักนะคะแล้วก็มีผักเหมือนกันหมดเลยพี่ชายกินไป จานหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
กินไปจานหนึ่งแล้วพี่ชัยเนี่ยกินเยอะมากแล้วก็มีผักผัดแล้วนะคะก็จะเป็น ผัดถั่วผัดหมี่อะไรอย่างนี้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะคะมียำแตงกวาแล้วก็ มีขนมไม่ใช่ขนมหรือว่าอะไรเนี่ยแล้วก็นี่จะเป็นข้าวผัดนะคะกับข้าวที่นี่ก็ดีมากเช้านี้น้องฝนจะกินอ่ากินขนมปังแล้วก็กินข้าวด้วยอันนี้คือเขาจะให้แค่เอ่อเจ็ดโมงถึงเก้าโมงนะคะก็ต้องรีบกินเนาะ
You.
ก็เดี๋ยวจะอันนี้เนี่ยน่ารักกินแค่นี้เหรอเช้าเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> จะกินไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำขนมปังกินดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยกินข้าวนะคะ กับข้าวของพี่ชัยก็ที่แนวนี้เนี่ยเป็นยังไงรสชาติมันจะออกแบบจืดๆไหม
ไม่เจอมันก็อร่อยนะมันจะออกเค็มนิดนึง
ออกเค็มนิดนึงเหรอแม่เราจะบอกเลยอ๋อ
ใช่
我吃点面了，一趟。
ใครกันเร็วไปโอ้พอกันละเอาไว้เพียแพ้ละจะพอไป
阿拍，阿拍拍，阿拍来面了，那也好还有。
อ๋อ
เรือ
แม่ละ อร่อยค่ะเดี๋ยวเราก็กินข้าวพร้อมกันเลยนะคะแสดงว่าทุกคนก็ชอบกับข้าวที่นี่เหมือนกันนะคะ ฝนก็จะกินเป็นหมี่นะคะว้าวนี่อันนี้คือจะเป็นผัดหมี่ของฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้ไม่กินข้าวค่ะเช้านี้กินผัดหมี่แล้วก็กินผักผัดแล้วก็กินไข่ดาวขนมปังนะคะอุ้ยทำไม อันนี้กันเนาะ กินเยอะจัง <laughs> เช้าๆนี่กินไปเถอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้สมองทำงานไงก็กินด้วยกันนะคะ อืม ผัดหมี่เหลืออย่างนั้นอ่ะแล้วก็อร่อยดี อร่อยมันจะหอมมากหมี่มันจะนุ่มมากค่ะเนี่ย แต่ข้าวทุกอย่างก็คือ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อืมอร่อยอร่อย เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะหอมหอม มันหน่อยนิดนึง อร่อย อืม คิดถึงเมืองไทยเลยอ่ะแบบนั้นเลย กับข้าวอ่ะที่นี่อร่อยสุดแล้ว <laughs> ที่เราไปกินร้านอาหารต่างๆนะคะอร่อยมาก เรากินข้าวอีกแล้วนะคะเมื่อเช้าก็พาไปชมบรรยากาศในการเดินตลาดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ก็คือ ก็จะเป็นคลิปนี้คลิปนี้ก็คือจะเป็นแค่แบบนี้นะคะก็คือพาไปเดินตลาดแล้วก็มาดูอาหารเช้าในโรงแรมถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะน้องฝนว่าอร่อยมากเลยอ่ะมันจะเป็นกับข้าวบ้านๆเนาะเพราะว่าเจ้าของโรงแรมที่นี่เขาบอกว่าเป็นคนไทยใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะพี่เขาก็ใจดีมากๆเลยพนักงานน่ารักมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มาลาเซียวเนี่ยต้องมานอนโรงแรมนี้แล้วนะคะภาษาไทยใหญ่ไม่ใช่สิภาษาไทยภาษาพม่าเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะหนูจะ จำชื่อโรงแรมไม่ได้นะคะ ก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนอนได้นะคะ แนะนำเลยโรงแรมสะอาดอาหารอร่อยอย่างเนี้ยค่ะ ใครที่จะใครที่อยากจะมาเที่ยวในรัสเซียนะคะเนาะก็ อี พี นี้ก็เราฝนก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ติดตาม อี พี ต่อไปว่าเราจะเดินทางไปไหนอะไรยังไงกันต่อนะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยังมีเป้าหมายอีกไกลเลยค่ะ ที่น้องฝนจะเดินทางไปอีกนะคะ ไหนๆก็มาแล้วก็จะ เที่ยวทั่วใน อันนี้ฝันพม่าเลยนะคะ ไปแล้ว อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย